สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Xdoc กับ xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นะเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการจัดอันดับในเรื่องต่างๆของ rov ที่ไม่มีใครเหมือนเนี่ยมาให้ดูกันนะฮะซึ่งคอนเทนต์จัดอันดับในวันนี้นะพี่ก็จะมาจัดอันดับศัตรูคู่แค้นใน rov หลายๆคลิปเนี่ยพี่จากคู่รักครอบครัวน่ารักคราวนี้มาที่ศัตรูกันบ้างนี่ฮะไปกันเลยครับเริ่มกันที่อันดับที่เก้าลินดิสมากังกา ซึ่งคู่นี้เนี่ยมีข้อมูลแค่ผลของการกระทำนะแต่พี่บอกไม่ได้นะว่าสองคนนี้เกลียดกันหรือเปล่าแต่ว่าพี่เนี่ยใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะว่าถ้าหากมีคนมาทำกับเราแบบนี้เนี่ยเกลียดแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอเล่าก่อนนะจากเนื้อเรื่องของลินดิสเนี่ยซึ่งได้กล่าวว่าลินดิสและพี่สาวของเธอที่ชื่อว่าลูน่าเนี่ยอาศัยอยู่ที่ทุ่งแสงจันทร์ณอาณาจักรอาฟาตานะครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีว่าลินดิสเนี่ยเธอคือชนเผ่าบูชาพระจันทร์และในทุก สามสิบ ปีเนี่ยจะมีการคัดเลือกนะครับนักบวชที่จะเป็นตัวแทนของเผ่าเนี่ยไปทำพิธีซึ่งในครั้งนี้นะแคนดิเดตที่สำคัญเลยก็คือลินดิสและพี่สาวของเธอลูน่านะแต่ลินดิสเนี่ยรู้ดีว่าพี่สาวของเธอเนี่ยเก่งกว่าทุกอย่างทุกด้านแต่ลินดิสก็ไม่ได้อิจฉานะเพราะว่าทั้งสองเนี่ยรักกันมากและก็สนิทกันมากนะครับและอยู่มาวันหนึ่งครับมักกังก้านะครับพ่อมดมนต์ดำวูดูนะได้แฝงตัวเข้ามาในเผ่าซึ่งเขาเนี่ยนิสัยชอบหาความรู้แล้วก็ทดลองมนต์ดำไปเรื่อยๆเพราะมักกังก้าเนี่ยต้องการแสวงหาพลังนั่นเองเนี่ยซึ่งครั้งนี้เนี่ยหวยมาตกอยู่ที่เผ่าแสงจันทร์นะและอยู่มาวันหนึ่งครับความซวยก็เข้าหาลินดิสนะครับเธอเนี่ยติดกับดักที่มักกังก้าวางเอาไว้และลินดิสนะครับกำลังจะตายแต่ในตอนนั้นลูน่านะพี่สาวของเธอได้เข้ามาช่วยและสละชีวิตตัวเองเพื่อหลอมรวมกับอาวุธหน้าไม้ของลินดิสจนสามารถขับไล่มักกังก้าออกไปได้นะและนี่ก็คือเหตุผลของ ulti ของลินดิสนะที่ชื่อว่าลูน่าแชมเปี้ยนก็คือมาจากพี่สาวที่เสียสละของเธอนั่นเองคิดดูน่าโกรธนะอันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นศัตรูหรือเปล่าแต่พี่จัดเป็นศัตรูนะแต่ว่าในความซวยก็ยังมีความดีนะก็คือลินดิสก็ได้อยู่กับพี่สาวตลอดไปเออต่อมาอันดับที่แปดคีราอิชา ซึ่งคู่นี้นะหลายๆคนคือคิดเป็นคู่จิ้นด้วยซ้ำนะสำหรับสองสาวโลลิของเรานะครับแต่ว่าพี่เนี่ยมีข้อมูลฝ่ายเดียวก็คือคีราเนี่ยเกลียดอิชามากซึ่งอันนี้ต้องย้อนเล่าไปในเนื้อเรื่องของคีรานะเพราะว่าคีราเนี่ยเธอมีเรื่องฝังใจเกี่ยวกับแม่ของเธอการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของเธอเนี่ยเจอประสบการณ์แย่ๆมามากมายแล้วก็คล้ายๆกับคีราจะมีอาการทางจิตอยู่ด้วยนะอันนี้พี่วิเคราะห์เองเนี่ยเราไปดูที่เนื้อเรื่องเสริมของเธอนะที่คีราเนี่ยโดนผู้ใช้มนต์ดำที่ชื่ออานาเบลนะปั่นหัวเล่นน่ะคืออานาเบลเนี่ยหลอกคีราว่าให้จับคนมา ยี่สิบเอ็ด คนแล้วทำการบูชายัญซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยแม่เธอจะกลับมาแล้วคีราก็ทำจริงครับบอกแล้วว่าคีราเนี่ยทุกอย่างของเธอเนี่ยขึ้นอยู่กับแม่หมดเลยเธอไม่สนใจนะว่าสิ่งนั้นผิดหรือถูกเนี่ยแต่สุดท้ายพอทำแล้วเนี่ยอานาเบลมาเฉลยว่าอ้าวพี่ล้อเล่นขำๆคีราครับฆ่าอานาเบลทิ้งเลยครับจบ เป็นไงล่ะ แล้วมาที่เนื้อเรื่องคือคีร่าก็โดนลอเรียนครับพ่อมดศาสตร์มืดเนี่ยจับไปขังแล้วก็แบบทดลองมนต์ดำแบบเลวร้ายนะฮะแล้วเขาเนี่ยยังสอนแบบความรู้ผิดๆมากมายเช่นเขาจะพยายามทำให้คีร่าเนี่ยทำร้ายเขาเพื่อเขาเนี่ยจะให้รางวัลเธอโดยการให้คีร่าเนี่ยไปเดินเล่นที่ริมแม่น้ำเพราะนั่นเป็นสถานที่เธอเนี่ยมีความทรงจำที่ดีกับคุณแม่โอ้โหเลวร้ายมากครับคีร่าก็แบบทำตามนะไม่สนใจนะแต่บุญรักษาครับอยู่มาวันหนึ่งครับเซฟิร่านะมาเจอคีร่านะที่ถูกขังอยู่เซฟิร่าเห็นทั้งรอยแผลเห็นอะไรทำให้เธอเนี่ยนึกถึงดาซี่นะแล้วก็เอาคีร่าเข้ามากอดเลยฮะซึ่งเซฟิร่านะตกคีร่าไปเรียบร้อยแล้วนะก็คือคีร่าคิดไปแล้วแหละว่าเซฟิร่าเป็นแม่นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะเซฟิร่าก็ชวนคีร่าเนี่ยไปอยู่ที่คาราโนเออซึ่งด้วยเหตุผลนี้แหละเมื่ออยู่ที่โรงเรียนคาราโนเนี่ยทำให้อิชาเนี่ยโดนเกลียดนะเพราะว่าคีร่าคิดว่าอิชาเนี่ยมาแย่งความรักจากเซฟิร่าไปโอ้โหน่ากลัวมากครับคือพี่อยากให้มีเนื้อเรื่องเสริมของคาราโนมากเลยเราจะได้รู้ว่าเด็กๆอยู่กันยังไงในโรงเรียนนะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็คีร่าเนี่ยจะแสดงความบ้าหรือคาราโนนะจะปราบเธออยู่หมัดต้องคอยติดตามนะขอให้มีเนื้อเรื่องนะฮะต่อมาอันดับที่เจ็ดเวเรสเอมิลี่ ซึ่งการเป็นศัตรูของคู่นี้นะก็คล้ายๆคู่ก่อนหน้าแล้วก็คือเรามีข้อมูลการเกลียดแค่ฝ่ายเดียวนะครับเนื้อเรื่องของเอมิลี่เนี่ยไม่ได้บอกถึงการเกลียดเวเรสเลยนะแต่เวเรสเนี่ยใส่เต็มจ้ะซึ่งพี่คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกน้อยใจอาจารย์คิวเรนของเวเรสนะคือเวเรสทำทุกอย่างแต่อาจารย์คิวเรนอ่ะเหมือนชอบเอมิลี่มากกว่าคือขนาดเอมิลี่ไปแล้วก็ยังพูดถึงอะไรก็ต้องเปรียบเทียบกับเอมิลี่ทุกอย่างอ่ะฮัลโหลแล้วยังไม่พอนะพอเอมิลี่เนี่ยหนีออกจากองค์กรไปนะทำให้อาจารย์คิวเรนสุดที่รักของเวเรสเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะอาจารย์ถูกเพ่งเล็งถูกสังคมกดดันถูกผู้ใหญ่ตั้งคำถามว่าปล่อยให้เกิดอย่างนี้ได้ยังไงทำให้เวเรสนะเกลียดเอมิลี่มากขึ้นไปอีกนะเพราะอย่าลืมว่าเวเรสเนี่ยเป็นคนที่แบบคล้ายๆเลขาของคิวเรนเลยติดตามไปทุกที่นะฮะเรื่องนั้นยังไม่ peak พอครับเพราะจุด peak ที่สุดนะต้องพูดถึงเนื้อเรื่องเสริมของเวเรสที่พี่ได้ทำนะมันอธิบายชัดเจนมากเลยก็คือเวเรสเนี่ยยอมทำพันธสัญญาเลือดกับวีราเพื่อแลกกับพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมานะซึ่งการทำพันธสัญญาแบบนี้เนี่ยมันเสี่ยงมากเพราะว่าเวเรสอาจจะตายก็ได้นะแต่เธอยอมครับเพราะเธอแค่อยากมีที่ยืนอยากให้อาจารย์คิวเรนเนี่ยมองเห็นเธอบ้างรับรู้บ้างนะว่าเธอก็เก่งเหมือนกันไม่ได้แพ้เอมิลี่ศิษย์พี่ของเธอนะฮะแล้วพอเวเรสทำพันธสัญญาเรียบร้อยคือมานอนบนเตียงใช่ไหมคิวเรนก็มาดูอาการซึ่งเวเรสก็หลุดถามขึ้นมาว่าเอมิลี่เนี่ยเคยทำพันธสัญญาแบบนี้หรือเปล่าคิวเรนตอบว่าไม่เคยครับเพราะว่าคิวเรนเนี่ยกลัวว่าถ้าเอมิลี่ทำแบบนี้เธอจะตายซึ่งเอมิลี่มีค่ามากกว่านี้คือคิดดูนะถ้าเราเป็นเวเรสเราได้ยินแบบนี้คือเอ้าสรุปว่านี่อาจารย์ไม่ได้แคร์เลยใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะตายหรือเปล่าเฮ้ยเราก็เสี่ยงเหมือนกันนะเว้ยอะไรแบบนี้ทำให้เวเรสโมโหสุดขีดนะเธอใช้พลังที่เพิ่งได้มาเนี่ยเกือบฆ่าคิวเลนนะครับแต่ว่าเธอยั้งไว้ได้ทันซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วนะเวเรสเธอเก่งกว่าเอมิลี่แล้วนะครับซึ่งคำนี้เนี่ยออกมาจากปากคิวเลนเองเวเรสเนี่ยน่ากลัวมากซึ่งจากคลิปจัดอันดับหญิงสาวที่ทำเพื่อความรักเวเรสก็เด่นมากๆเลยนะด้วยเนื้อเรื่องเสริมของเธอนั่นเองต่อมาอันดับที่หกเอนโซไฮยาเตะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเกิดจากความรู้สึกเห็นต่างของสองฝ่ายนะก็คือคนที่เห็นด้วยกับหนทางแห่งแสงโดยไม่สนอะไรอย่างเอนโซและคนที่ได้รับ Impact แย่ๆจากวิหารแห่งแสงก็เลยเข้ากับทางฝ่ายมืดอย่างไฮยาเตะเนี่ยฮะซึ่งอันนี้ก็พูดยากนะว่าใครถูกหรือผิดอันนี้เดี๋ยวพี่ขอเล่าภูมิหลังของไฮยาเตะก่อนแล้วกันนะเขาคืออดีตนินจาแห่งเกาะหมอกนะครับที่ต้องโดนสัญญาทาสทำให้เผ่านินจาของเขาเนี่ยต้องสละชีวิตเพื่อปกป้องเวด้าหรือวิหารแห่งแสงนะครับซึ่งไฮยาเตะรู้สึกนะว่าเผ่าของเขาเนี่ยขนาดเสียสละขนาดนี้แล้ววิหารยังไม่สนใจเลยขนาดคนตายอ่ะแต่เวด้าก็คือแล้วไงอ่ะไม่ให้เกียรติเลยครับสิ่งนี้คือมันสะสมก่อตัวในจิตใจไฮยาเตะมานานแล้ววันหนึ่งมันระเบิดครับเขาก็เลยไปร่วมมือกับมากังก้านะบุกหอคอยมังกรแล้วก็สามารถทำลายสัญญาทาสนี้ได้สำเร็จและก็กลายเป็นกบฏที่เป็นแบ็คลิสต์ของเวด้าโดยอัตโนมัติเนี่ยซึ่ง detail ส่วนนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ทั้งเนื้อเรื่องของไฮยาเตะแล้วก็มาคายี่อีกทีตอนต้นของบทการคืนชีพของราชานะซึ่งบอกเลยว่านี่แหละถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาของวอลคาร์ดเลยนะฮะและอีกฝ่ายก็คือเอนโซนะเขาคือนักบวชของเวด้าที่ทำหน้าที่ลงโทษผู้ที่เห็นต่างกับวิหารซึ่งการลงโทษของเขาเนี่ยเขาจะใช้โซ่นะอาวุธลงทัณฑ์เนี่ยทั้งรัดฟาดโอ้โหหลายท่าเหลือเกินเนี่ยซึ่งเขาทำหน้าที่นี้แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกหลงไหลกับการฟาดฟันศัตรูที่เห็นต่างคือเขาถึงขั้นพูดออกมาว่าอย่าเพิ่งสลบนะอย่าเพิ่งตายนะข้าขอฟาดอีกโอ้โหน่ากลัวมากแล้วก็เขาเนี่ยยังชอบเอาเลือดของศัตรูมาวาดเป็นรูปเออเอามือทาบอกหนึ่งทีนะครับซึ่งวีรกรรมที่สุดโต่งของเอนโซเนี่ยตอนแรกเขารู้สึกหนักใจกับตัวเองจนไปปรึกษากับคนของวิหารแต่สรุปว่าเขาได้เลื่อนขั้นจ้าอำนาจสูงขึ้นอีกจ้าตอนนี้เนี่ยเอนโซกลายเป็นคนที่สามารถลงทัณฑ์ผู้ที่เห็นต่างได้ทุกที่แล้วนะซึ่งจากการที่เขาเนี่ยได้อยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะทำให้เขารู้ detail ข้อมูลของวิหารว่าวิหารเนี่ยต้องการกำจัดไฮยาเตะที่บุกหอคอยมังกรที่เกาะหมอกนะทำให้รู้สึกแล้วว่าอะถ้าตามล่าคนนี้เขาจะทำอะไรกับมันก็ได้เพราะมันเป็นกบฏเอนโซก็เลยสืบเสาะหาไฮยาเตะเพราะเขาต้องการจะฆ่าไฮยาเตะทิ้งเนี่ยซึ่งไทม์ไลน์ในส่วนนี้เนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดช่วงไหนแต่ว่าถ้าจากที่เดาเนี่ยอาจจะเกิดในช่วงที่ไฮยาเตะและมากังก้าเนี่ยกำลังหลบหนีซึ่งเหตุการณ์ที่เอนโซมาเจอไฮยาเตะเนี่ยอาจจะเกิดก่อนที่เขาไปเจอมาจ้าที่ล็อกไฮนะฮะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเอนโซก็เจอไฮยาเตะจนได้นะแล้วก็เกิดการต่อสู้กันโอ้โหเนี่ยเรื่องเรื่องเสริมถ้าใครไปดูนะคือมันมากแต่กล่าวโดยสรุปนะก็คือไฮยาเตะครับพลาดท่าเกือบโดนฆ่านะแต่ว่าเขารอดไปได้นะข้อมูลตัวนี้พี่คิดเอาเองเพราะจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยไฮยาเตะไปที่ล็อกไฮได้สำเร็จคือสังเกตได้ว่าสองคนนี้ต่างคนต่างมีเหตุผล support ตัวเองทำไมถึงทำแบบนี้ซึ่งเอนโซเนี่ยดูน่ากลัวมากเป็นคนของวิหารแต่ว่าดูน่ากลัวกว่าไฮยาเตะที่เป็นคนของฝ่ายมืดนะฮะอย่าไปเข้าใกล้จริงๆนะคนนี้ต่อมาอันดับที่ห้าอาเซนกามูราดซึ่งคู่นี้บอกเลยว่าแค้นกันจริงจังมากเลยนะเนื่องจากมูราดเนี่ยเขาคืออดีตองค์ชายรัชทายาทของอาณาจักรเฮลิออสครับอาณาจักรทะเลทรายทางตอนเหนือของอาร์เซนอลอาณาจักรนี้นะเคยรุ่งเรืองมากๆในอดีตนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกอาเซนกาปีศาจแห่งทะเลทรายนะครับยึดอาณาจักรไป ซึ่งอาเซนกาไม่ได้ทำคนเดียวนะเขาได้รวบรวมคนที่รู้สึกว่าถูกเฮลิออสกดขี่เอาเปรียบเนี่ยรวมกันและตั้งชื่อว่าคณะปฏิวัตินะซึ่งคณะปฏิวัติก็มีเด็กสาวที่ชื่อว่ายีนาเข้าร่วมด้วยนะฮะซึ่งคณะปฏิวัติกับอาณาจักรเฮลิออสเนี่ยได้ทำสงครามกันมาหลายปีนะต่อสู้กันยาวนานมากจนในที่สุดอาเซนกาสามารถทำลายอาณาจักรและเข้ายึดได้นะครับแต่มีอยู่สองสิ่งนะที่เขาต้องการแต่เขายังไม่ได้จากที่นี่นะครับสิ่งแรกก็คือชีวิตขององค์ชายรัชทายาทนะหรือองค์ชายมูราดและอาวุธของราชวงศ์ของอาณาจักรเฮลิออสนะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานว่ากันว่าอาวุธนี้เนี่ยมีพลังร้ายแรงสามารถตัดได้แม้แต่กาลเวลาซึ่งแน่นอนครับสองสิ่งนี้อยู่ด้วยกันนะครับองค์ชายมูราดก็อาวุธไปด้วยนะฮะซึ่งจากข้อมูลนะอาเซนกาเนี่ยเป็นปีศาจทะเลทรายที่เป็นพันธมิตรกับล็อกไฮด้วยนะเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องที่บอกว่ามากังก้าเนี่ยเคยติดต่อนะแต่ว่าติดเกาะไกลๆนะเพราะมังก้าไม่กล้าเข้าไปที่ทะเลทรายกลัวอาเซนกาฆ่าซึ่งเขาเนี่ยอันตรายที่สุดถ้าอยู่ในทะเลทรายนะฮะจากที่พี่ได้กล่าวมาเนี่ย detail ส่วนนี้เนี่ยเรารับรู้มาตั้งแต่ตอนเกมเปิดตัวหรือเปิดตัวมูราดแล้วนะก็คือพอมูราดเปิดตัวมาเนี่ยเขาคืออดีตองค์ชายที่ถูกยึดจักรวรรดิแล้วก็อาวุธของเขาที่มีเนี่ยมันก็พังๆอยู่นะครับซึ่งเหตุผลนี้แหละทำให้มูราดนะต้องร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆนะจนเจอกับยีนาซึ่งตอนแรกอ่ะยีนาได้รับคำสั่งมาให้ฆ่าและชิงอาวุธจากเจ้าชายมูราดแต่สุดท้ายนะเธอก็รู้ว่าคณะปฏิวัติที่อาเซนกาเป็นผู้นำอ่ะจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำให้เกิดความเท่าเทียมอะไรเลยในตอนนั้นที่อาเซนกาต้องการคณะปฏิวัติเพื่อยึดอาณาจักรเท่านั้นยีนานะก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเมื่อเธอได้เจอกับองค์ชายมูราดแล้วก็เลยได้เข้าร่วมและจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาจะเห็นได้ว่าเมื่อมูราดและยีนาเนี่ยแบบเป็น company กันแล้วใช่ไหมทั้งสองเดินทางมาด้วยกันนะมาที่กำแพงเวทแห่งนอร์แมนทางตอนใต้ของอาณาจักรนอร์แมนนะเพื่อมาหาดาซี่เหตุผลที่เขามาเนี่ยมูราดต้องการให้ดาซี่เนี่ยช่วยซ่อมอาวุธของเขานะซึ่งถ้าหากอาวุธเขาเนี่ยสมบูรณ์เหมือนเดิมเนี่ยเขาจะใช้พลังนี้แหละในการไปกู้อาณาจักรเฮลิออสคืนจากอาเซนกาเออยีนาก็มาด้วยนะฮะและเนื้อเรื่องในการคืนชีพของราชาเนี่ยมันก็แบบต่อยอดไปยาวยืดมากๆนะตัดมาที่ในเกมนะมูราดถ้าใครเล่นเนี่ยมูราดจะพูดว่า never forget never forgive นะฮะมันแปลว่าไม่เคยลืมแล้วก็ไม่เคยให้อภัยโอ้โหเป็นไงล่ะแรงซึ่งอันนี้นะเขาต้องการแก้แค้นจริงนะคือเขาคิดว่าเขาโดนยึดโดนทำลายศักดิ์ศรีทุกอย่างจากอาเซนกานะครับและตอนจบของการคืนชีพของราชาเนี่ยหลังจากการต่อสู้เรียบร้อยนะเผ่าพันธมิตรทั้งสามก็ได้แบ่งหินแอนดูล่ากันนะอันนี้เราต้องมาดูข้อมูลต่อในอนาคตนะว่าถ้าหากเขาได้ซ่อมอาวุธจริงๆเนี่ยเขาจะกลับไปแก้แค้นอาเซนกาได้ไหมต้องคอยติดตามต่อมาอันดับที่สี่แอสทริดและอาดูอินทาร่า อันนี้มาสามเลยไม่ใช่มาเป็นคู่นะฮะจุดเริ่มต้นของการเป็นศัตรูของกลุ่มนี้นะเกิดจากกองทัพฟอร์เรนนะครับที่นำโดยอาดูอินและทาร่าเนี่ยเป็นต้นเหตุสำคัญนะทำให้พ่อและพี่ชายของแอสทริดต้องตายซึ่งเหตุผลนี้แหละทำให้แอสทริดกลายเป็นทายาทคนสุดท้ายของตระกูลโรสนะครับตระกูลโรสเป็นตระกูลเก่าแก่ของอาณาจักรนอร์แมนอารมณ์แบบผู้ดีเก่าอะไรแบบนี้นะฮะอาดูอินเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตแม่ทัพของอาณาจักรนอร์แมนที่เคยต่อสู้เคียงข้างเทนะแต่ด้วยความที่เขาตัดสินใจผิดในการบุกกองทัพของล็อกไฮ ในครั้งนั้นครับมันเปลี่ยนเขาไปตลอดกาลเลย กลายเป็นว่าเขาเนี่ยตกหลุมพรางวีร่าครับทำให้วีร่าเนี่ยเผาเขาจนแบบร่างกายเนี่ยหายไปหมดเหลือแต่เกราะนะครับแล้วก็ควบคุมจิตใจ แล้วทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในกองทัพฟอร์เรนนะอีกคนนะครับก็คือทาร่าเธอคืออดีตผู้นำของเทือกเขาเหล็กกล้า ที่ถูกเวด้านะแบบหักหลังจับขังกลั่นแกล้งสั่งปรับต่างๆ จนทำให้เธอเนี่ยต้องมาเข้ากับกองทัพฟอร์เรนนะฮะซึ่งตัดมาที่ตระกูลโรสครับแอสทริดเนี่ยพอไม่มีผู้นำตระกูลอย่างพ่อและพี่ชายเนี่ยตระกูลก็ตกอยู่ในสภาวะที่ลำบากนะและประจวบเหมาะกับตอนนั้นเนี่ยที่สงครามเกิดขึ้นตลอดเวลาพี่ก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่แอสทริดเนี่ยออกตัวสนับสนุนเทนให้ขึ้นเป็นกษัตริย์นะฮะซึ่งแน่นอนครับอดีตผู้ดีเก่าอย่างเธอเนี่ยถูกนินทามากมายนะว่าทำไมลดตัวลงไปเอาใครไม่รู้เป็น king อะไรแบบนี้แต่แอสทริดไม่สนใจนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้เทนเนี่ยได้แต่งตั้งให้แอสทริดเป็นดัชเชสคนแรกของอาณาจักรนอร์แมนและทำให้ทั้งสองเนี่ยมีความสนิทกันนะฮะซึ่งจากข้อมูลที่เรารู้ว่าแอสทริดเนี่ยพอรู้ว่าต้นเหตุที่ทำให้พ่อและพี่ชายของเธอตายคืออาดูอินและทาร่าเนี่ยเธอพยายามหาหนทางในการแก้แค้นสองคนนี้นะซึ่งกษัตริย์เทนเนี่ยพยายามเบรกแล้วเบรกอีกนะแต่แอสทริดก็มีปณิธานแน่วแน่นะว่ายังไงก็ตามเธอต้องแก้แค้นสองคนนี้ให้ได้นะแล้วตัดไปที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะตอนท้ายๆที่แอสทริดถูกส่งมาช่วยกองทัพของมอร์ทอสเห็นไหมพอเธอเห็นอาวุธของอาดูอินและทาร่าแอสทริดปรี๊ดแตกเลยอยากจะฆ่าสองคนนั้นให้ได้สุดจัดๆจริงๆเลยนะฮะการสร้างศัตรูและการแก้แค้นเนี่ยมันทำให้วงจรนี้ไม่จบสิ้นนะแต่มันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะต่อมาอันดับที่สามอเลสเตอร์ทูเลน คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นศัตรูคู่แค้นแบบศิษย์ล้างครูฮะซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยพี่คิดว่ามันเกิดจากอเลสเตอร์เนี่ยกลัวความเก่งของทูเลนนะเพราะทูเลนเนี่ยจุติมาก็เหมือนมี stat ที่สูงกว่าตัวเองแล้วอะและอีกอย่างนะเขากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกแทนที่เพราะว่ามีคนเก่งกว่าซึ่ง detail ส่วนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเสริมของทูเลนบอกไว้หมดเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะพี่ก็จะกล่าวคร่าวๆนะก็คือตอนนั้นอ่ะมันได้บอกว่าทูเลนเนี่ยคือมนุษย์กึ่งเทพที่เกิดจากพลังลมและพลังสายฟ้าและเมื่อมาจุติเนี่ยราชินีอิลูเมียนะก็มอบหมายให้อเลสเตอร์เนี่ยเป็นผู้ดูแลและฝึกสอนทูเลนซึ่งตอนนั้นเนี่ยอเลสเตอร์ยังอยู่ที่เวด้านะฮะเมื่อเวลาผ่านไปอเลสเตอร์ก็รู้สึกแล้วว่าพลังในตัวของทูเลนเนี่ยมันมากเกินคนนี้มันเก่งเกินไปอ่ะต่อไปเราต้องชิบหายแน่นอนนะเขาก็เลยแกล้งเลยครับไม่สอนอะไรทูเลนเลยนะแต่ทูเลนก็ไม่สนเพราะเขาเนี่ยเก่งแต่เกิดอยู่แล้วนะแต่เขาเซ็งตรงที่ว่าการที่ถูกอาจารย์เพิกเฉยอ่ะมันทำให้เขาหงุดหงิดแล้วหงุดหงิดหลายครั้งหลายครั้งทำซ้ำๆหลายครั้งมันสะสมไงแล้วมีอยู่วันหนึ่งฮะเขาก็เลยแบบเอ้ยลองวิชาเลยต่อสู้กับอเลสเตอร์ด้วยท่า Thunderclap Thunderbird ที่ตัวเองเนี่ยได้คิดมานะครับซึ่งพลังของเขานี่แข็งแกร่งรวดเร็วมากมันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่แบบกระสุนสายฟ้าทะลุไหล่อเลสเตอร์จนเลือดออกจ้าซึ่งอันนี้ถ้าอเลสเตอร์หลบไม่ทันคือตายนะถ้าโดนหัวใจคือตายนะครับซึ่งอย่าลืมว่าอเลสเตอร์เนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่เป็นอมตะตอนนั้นอ่ะตอนที่แบบกระสุนผ่านไหล่เขาเขารู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามาคือแบบน่ากลัวจริงๆซึ่งนี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้อเลสเตอร์เนี่ยอยากจะฆ่าทูเลนทิ้งนะเพราะเขารู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยล้างครูแน่นอนสองคนนี้เนี่ยคือมันเหมือนเกิดสงครามประสาทกันตลอดเวลาภายนอกเหมือนคนที่ใกล้ชิดเป็นศิษย์เป็นครูใช่ไหมแต่ภายในใจ แต่ในแววตาในคำพูดเขาทุกอย่างคืออยากจะกำจัดอีกฝ่ายให้ไปจากตรงนี้ให้ตายไป แล้วก็รอไม่นานครับหลังจากนั้นนะจากเนื้อเรื่องของทูเลนนะครับวันนั้นก็มาถึงนะวันที่ทูเลนเนี่ยแย่งตำแหน่งอเลสเตอร์ได้สำเร็จและอเลสเตอร์นะก็ไปอยู่กับฝ่ายล็อกไฮซึ่งอันนี้จากเนื้อเรื่องในเกมเขาได้บอกว่าจริง ๆ แล้วคนที่ได้กลิ่นความขี้โกงของอเลสเตอร์นะคือราชินีอิลูเมียครับราชินีเนี่ยคอยจุดเชื้อไฟแบบคล้ายๆให้ท้ายทูเลนอ่ะจนในที่สุดนะอเลสเตอร์ก็ได้ไปอยู่กับราชาปีศาจวอร์คาร์ดจริง ๆ ด้วยนะน่ากลัวจริงๆนะราชินีคนนี้นะฮะแล้วก็ตัดมาที่เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะศิษย์และครูคู่นี้เนี่ยเกือบจะได้สู้กันแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยทูเลนกำลังสู้กับมาหลอกใช่ไหมโดยที่อเลสเตอร์เนี่ยร่ายมนต์สายฟ้าหลบอยู่ด้านหลังมาหลอกซึ่งคือคิดแล้วว่าถ้ามาหลอกแพ้ทูเลนเนี่ยตัวเองเข้าชาร์จเข้าจัดการเลยแต่ไม่ทันได้สู้นะเพราะราชาปีศาจเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาก่อนเป็นไงล่ะพอพี่มาเล่าโคตรเข้มข้นเลยนะแต่ละเรื่องมันมีแบบเบื้องหลังมีทุกอย่างมันเข้ามาเสริมกันหมดสนุกเนาะต่อมาอันดับที่สองมาจ้าเทวานาสโอ้โหคู่นี้นะบอกเลยว่าความแค้นเนี่ยมันสั่งสมเกิดจากการที่ราชินีเทวานาสเนี่ยฆ่าวอร์คาร์ดคนรักของมาจ้านั่นเองมาเดี๋ยวพี่ก็จะเล่าให้ฟังนะซึ่งมันเกิดจากสงครามครั้งแรกครับราชาปีศาจวอร์คาร์ดเนี่ยต้องการทำสงครามกับทุกเผ่าพันธุ์ในอาซานอร์เพื่อชิงความเป็นใหญ่ซึ่งตอนนั้นเขาได้บุกไปที่อาณาจักรอาฟาตาครับในศึกครั้งนั้นเนี่ยราชินีเอลฟ์เทวานาสได้รวบรวมพลทหารแห่งป่ารบกับกองทัพปีศาจถึงแม้ว่ากองทัพปีศาจจะได้เปรียบทุกอย่างแต่ด้วยศรเดียวที่ยิงออกจากคันธนูมอร์นิ่งสตาร์ครับคันธนูอาวุธที่สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นของตระกูลเอลฟ์ที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลศรธนูนี้นะครับถ้ายิ่งใกล้กับพลังความมืดก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับศรธนูจงเข้าไปยิงที่หัวใจของวอร์คาร์ดทำให้กองทัพปีศาจต้องสั่งถอยทัพทันทีนะฮะมาหลอกเปิดแนบเลยจ้าซึ่งคำถามก็คือมาจ้าคนรักของวอร์คาร์ดหายไปไหนนะตอนนั้นเธอไม่อยู่ครับเธอไปฝึกฝน Ghost Walk อยู่นะแต่เมื่อเธอรู้ข่าวเนี่ยเธอก็เสียใจมากนะครับที่คนรักของเธอเนี่ยจากไปความเกลียดความเครียดแค้นพุ่งตรงไปที่ราชินีเอลฟ์เทวานาสนะครับซึ่งหลังจากที่มาจ้ากลับมารับรู้เนี่ยเธอได้สั่งทหารบุกอาณาจักรอาฟาต้าไม่พักจนทำให้ทหารของป่าเนี่ยหลอนไปหลายร้อยปีเลยนะไม่กล้าออกจากอาณาจักรนะฮะซึ่งมาจ้าก็ใช้ชีวิตด้วยความพยาบาทความที่เธออยากฆ่าเทวานาสด้วยมือและแล้ววันนั้นก็มาถึงครับจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชานะเกิดการเผชิญหน้ากันของกองทัพของเทวานัสและกองทัพหนอนปีศาจของมาจ้าซึ่งมาจ้าตอนนี้เป็นร่างแปลงเพราะร่างจริงเนี่ยทำพิธีคืนชีพวอร์คาร์ดอยู่ในส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำบอกเลยว่า detail การต่อสู้โอ้โหดุเดือดมากถ้าใครอยากดูเต็มๆไปดูที่ช่องพี่นะซึ่งมาจ้าที่ออกมาสู้เองเหมือนที่บอกอยากจะฆ่าให้แบบตายคามืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกือบทำสำเร็จนะเพราะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เทลเนี่ยโดนมาจ้านะครับจุกให้คริสเนี่ยเข้าโจมตีแต่สุดท้ายนะครับอิฟเน็ตก็มา save เทวนาสไว้ทันครับหลังจากนั้นราชินีเทวนาสง้างธนูมอร์นิ่งสตาร์ครับยิงไปที่มาจ้าแต่มาจ้าก็ใช้ ulti Ghost Walk นะหลบไปได้แต่ด้วยพลังทำลายล้างมหาศาลนะครับทำให้มาจ้าเนี่ยตัดสินใจนะพักเบรกครับแล้วก็ถอยทัพหนีไปเพราะพลังของธนูนี้มันมากเกินไปนะฮะถ้าเธอพลาดเธออาจจะตายได้นั่นเองโอ้โหศึกครั้งนี้ใครครับเทวนาสชนะไกลๆอยู่เหมือนกันนะฮะแต่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างมาจ้าเนี่ยไม่ปล่อยไว้แค่นี้แน่นอนและสุดท้ายอันดับที่หนึ่งนั่นก็คืออิลูเมียและวอร์คา ดโหยคู่นี้นะบอกเลยว่าเกิดจากการชิงดีชิงเด่นและความเห็นต่างระหว่างพลังแห่งแสงสว่างและความมืด อันนี้ต้องกล่าวไปยาวเลยเพราะว่าวอลคาร์ดและอิลูเมียเนี่ยเป็นคู่แข่งกันมาตั้งแต่สมัยเรียนที่เวด้าแล้วนะ เหมือนวอลคาร์ดเนี่ยจะสอบได้ที่หนึ่งอิลูเมียก็จะได้ที่สอง แบบแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันมาตลอด และเมื่อเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยวอลคาร์ดก็รู้สึกแล้วว่าหนทางแห่งแสงอ่ะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนะเขาต้องการอิสระอันนี้มันไม่อิสระต้องทำตามครรลองของแสงตลอดเวลาทำให้วอลคาร์ดหาหนทางใหม่ แล้วเขาก็โชคดีไปเจอศิลาดำนะที่เป็นต้นกำเนิดของพลังความมืด ซึ่งตอนแรกอ่ะทุกคนจะรับรู้แค่ว่าต้นกำเนิดพลังมีแค่อย่างเดียวคือหินแอนดูล่าแล้วก็พลังที่ออกมาก็คือพลังแห่งแสงใช่ไหมแต่วอลคาร์ดนี่แหละตัวเปิดพลังความมืดเลยฮะหลังจากนั้นนะก็เกิดเรื่องราวมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นวอลคาร์ดเนี่ยเริ่มหาสมัครพรรคพวกที่เห็นต่างกับแสง เขาได้ไปต่อสู้กับอาจารย์เบรนนะที่ห้ามเขาไว้ไม่ให้ออกจากเวด้าแล้วพลั้งมือฆ่าอาจารย์เบรนตายนะ ซึ่งเรื่องนี้แหละส่งผลให้มาจ้านะครับคนรักของเขาและตอนนั้นเธอเนี่ยเป็นผู้นำคนแรกของวิหารแห่งแสงถูกจับราชินีอิลูเมียขึ้นมาแทน ส่วนวอลคาร์ดก็หนีไปตั้งอาณาจักรล็อกไฮม์แล้วก็รวบรวมคนสร้างเผ่าปีศาจใด ๆ มากมายแล้วก็ออกรบนะฮะและตัดกลับไปที่มาจ้าหลังจากที่ถูกขังไว้นะฮะพลังความมืดที่เกิดจากเศษเสี้ยววิญญาณที่วอลคาร์ดเคยมอบให้เนี่ยตื่นขึ้นทำให้มาจ้าเนี่ยก็เข้ามาสมทบกับวอลคาร์ดที่ล็อกไฮม์เนี่ยฮะหลังจากนั้นจัดเต็มเลยครับครบองค์ประชุมแล้วนะก่อให้เกิดสงครามปะทุขึ้นทั่วทั้งอาณาจักรอาร์เซนอลบอกเลยว่าทุกอย่างทุกเนื้อเรื่องของเกมนี้เนี่ยเกิดจากการขัดแย้งของสองคนนี้ครับราชินีแห่งแสงและราชาแห่งความมืดนะซึ่งทั้งสองเนี่ยสู้กันไม่ใช่เอาแต่พละกำลังอย่างเดียวนะทั้งสองมีความฉลาดมีชั้นเชิงมีสไตล์การรบของตัวเองซึ่งบอกเลยว่ายากมากที่จะคาดเดาว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรบ้างในอนาคตนะยกตัวอย่างเช่นการคืนชีพของราชาเนี่ยขนาดพี่ทำคลิปทุกตอนนะทำคลิป hero ทำคลิปการคืนชีพใช่ไหมพี่ยังเดาไม่ได้เลยว่าราชินีอิลูเมียคิดอะไรอยู่ที่ทำแบบนั้นนะคือฝั่งวอลคาร์ดชัดเจนเนี่ยแผนทุกอย่างเพื่อให้วอลคาร์ดฟื้นคืนชีพแต่ฝั่งแสงอะเดาไม่ออกเลยมันน่าสนใจมากนะคือสนุกมากเนื้อเรื่องอะมันต้องติดตามไปเรื่อยๆนะและรวมถึงในอนาคตนะครับตอนนี้ราชาปีศาจได้กลับมาแล้วนะครับเนื้อเรื่องต่อไปสนุกแน่ไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นอิลูเมียหรือวอลคาร์ดต้องคอยติดตามนะจ๊ะโอ้โหเป็นไงล่ะสนุกไหมเล่าเองยังมันเองเนี่ยสำหรับการจัดอันดับนับศัตรูซึ่งนอกจากนี้จริงๆมันจะมีอีกนะเช่นแบทแมนโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยเราก็รู้กันอยู่แล้วใน ดี ซี ใช่ไหมว่าเป็นแบบศัตรูกันและอีกคู่ก็คือคาเฟนี่กับเซลิก้าอันเนี้ยมีน้องๆเคยบอกว่าสองคนเนี้ยไม่ชอบหน้ากันแต่พี่ไม่มีข้อมูลจริงๆนะว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบกันถ้าหากใครรู้ก็สามารถพิมพ์บอกพี่มาได้นะพี่ก็จะได้เอามาอัปเดตกันนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนนะโอ้โหอย่างมันเลยต้องคอยติดตามว่าครั้งหน้าจะมีคอนเทนต์อะไรมันๆแบบนี้อีกนะฮะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ใครอยากสมัครเป็นเด็กในสังกัดสมัครได้ด้านล่างนะฮะขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะสวัสดีครับ